สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ Day ที่ 50 นะคะ อย่างที่บอกว่าการเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเนี่ย มันต้องไม่ธรรมดาค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่กลางทะเลอีกวันหนึ่งและเป็นวันสำคัญด้วยนะคะ เป็นวันลอยกระทงนะคะ ผู้คนเยอะมากนะคะ แต่หัวข้อเราสำหรับ Day 50 นะคะ ที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าวันนี้จะให้ 3 เทคนิคนะคะสำหรับการที่เพิ่มความสุขให้พี่สมองของเราค่ะนะคะเก๋ามากนะคะพี่สมองของเราที่รักเราดูแลเราขณะที่เรายังไม่เข้าใจนะคะเรื่องจิตวิญญาณว่านะคะ อยู่ตรงไหนและตรงไหนนะไอ้ตรงไหนและตรงไหนเดี๋ยวเราจะรู้กันภายใน 90 วันนี้แน่นอนนะคะแต่ให้ตาม ในเรื่องราวตั้งแต่ Day 1จนถึง Day นี้นะคะเพราะว่า mentor จีจี้นำในนะคะกลเม็ดเด็ดพรายของนะคะการรู้จักชีวิตแบบครบวงจรให้พวกเรา 90 วันถือว่าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ค่ะคุณฟังไม่ผิดค่ะเพราะว่าจี้ทำตั้งใจทำเพื่อพวกเราทุกๆคนนะคะวันนี้จะรู้ไม่รู้จะฟังไม่ฟังแต่วันหน้านะคะทุกในเรื่องของการไลฟ์สดที่จี้ออกมาไลฟ์สดในทุกเพจทุกนะคะทุกตอนนะคะมันจะเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่นะคะตอนนี้คิดดูมีคนฉลองพลุให้เรา <laughs> โอ้ย คิดดูนะคะว่าเราโชคดีขนาดไหนนะคะมีคนฉลองพลุให้เราจ้านะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากนะคะและวันนี้ตามเทคนิค3เทคนิคนี้ให้ดีค่ะเทคนิคแรก เมื่อคุณเครียด นะคะเดี๋ยวให้ดูพลุก่อนอ่ะเขาไหนๆก็จะจุดแล้วนะคะจุดอีกทีซินะฮะอาจจะให้ทุกคนได้เห็นพลุสวยๆจะจุดอีกไหมล่ะ ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะพลุหมดอะไรเงี้ยนะคะโอเคก็ขอขอบคุณนะคะพลุทุกดอกด้วยนะคะแล้วก็ ตามมาอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้นะคะเรื่องราวของเราส่วนใหญ่แล้วจะโดนพี่สมองสั่ง มากกว่านะคะความรู้สึกที่จะก้าวความรู้สึกมันออกมาแล้วจะก้าวจะก้าวแล้วและสุดท้ายโดนสมองค้านบอกอย่าทำเลยเธอทำไม่ได้หรอกติดกับดักทันทีแล้วเป็นไง สมองก็นะคะ ก็เรียกว่าสมองก็เครียดเพราะใจก็เลยอยากทำเอาวันนี้นะคะจะให้สมองกับนะคะความรู้สึกนะคะมีการสามัคคีกันมีการสามัคคีกันแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะเต็มศักยภาพเพราะว่าอัตหิอัตโนนาโถนั่นหมายความว่าตนแห่งกายเป็นที่พึ่งตนแห่งจิตตนแห่งจิตเป็นที่พึ่งตนแห่งกายพูดอย่างนี้นะคะเพื่อให้มองเห็นว่าตนแห่งกายมีสมองเป็นตัวขับเคลื่อนความคิด ต้นแห่งจิตมีในเรื่องราวความรู้สึกนึกคิดเป็นขุมพลังงานที่ยิ่งใหญ่และถ้าเกิดความถี่ในเรื่องของการใช้ความคิดที่หมุนรอบกับนะคะความถี่ของอารมณ์ที่หมุนรอบมันต่างกันหลายพันเท่านี่หลักวิทยาศาสตร์นะคะแต่จะให้มาบอกเป็นเป๊ะๆอย่างอะไรต่างๆไม่ใช่เรื่องราวของเพจนี้แต่ทุกคนที่ ขอจุดพลุดูก่อนอยากให้ทุกคนอ้าวเวลาจะจุดพลุก็ไม่ทันได้ยินแต่เสียงนะคะอยากจะเห็นแสงด้วยนะคะโอเคกลับมาต่อนะคะ ในเรื่องราวของนะคะ นักวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยออกมาแล้วว่าคลื่นสมองของเรามีรอบในการทำงานนะคะจำนวนตัวเลขเท่าไหร่ที่เรียกตัวหน่อยเดี๋ยวเดนทอจีจี้เอามาเล่าให้ฟังแต่มันจะมีกำลังการเคลื่อนที่ที่น้อยกว่าการกำลังเคลื่อนที่จากจิตใต้สำนึกหรืออารมณ์หลายเท่าหลายเท่าชนิดที่ว่า เขาเรียกว่าเหยียบกันนะคะเหยียบไมล์รถอ่ะห่างกันยังไงแบบผิดลิบลับเลยดังนั้นเนี่ยตอนนี้นักวิทยาศาสตร์คนรุ่นใหม่เนี่ยใส่ใจในเรื่องการที่จะถ่ายทอดวิธีการเข้าใจในสภาวะจิตให้กับลูกกับหลานเพราะอะไรเราคือบรรพบุรุษของมนุษย์สายพันธุ์ใหม่อาทิตย์ที่รักถ้าวันนี้นะคะเราไม่ลุกขึ้นมาทำการเรียนรู้ปฏิวัติและลูกหลานเราจะเดินทางไปยังไงอย่าให้ความทุกข์มันซ้ำซ้อนอยู่กับเราแล้วจะสืบทอดไปอยู่กับลูกหลานยาวนานใครปรับตัวได้เร็วความสุขมันก็เข้ามาเร็วใครปรับตัวได้เร็วความสุขมันมายั่งยืนเพราะนับจากวันนี้เป็นต้นไปสู่วันข้างหน้าชีวิตไม่กลับไปเหมือนเดิมวิถีชีวิตเปลี่ยนใหม่เป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีใช้ความรวดเร็วใช้ในเรื่องราวของนะเครื่องจักรกลมาแทนกำลังของมนุษย์มนุษย์ทำอะไรทำหน้าที่สั่งนะคะมนุษย์ทำอะไรทำหน้าที่ส่งความสุขให้กับโลกนะคะสร้างความสุขให้กับตัวเองส่งความสุขให้กับโลกสร้างความสุขให้ตัวเองส่งความสุขให้กับโลกคุณเป็นโรงงานผลิตความสุขคลื่นพลังงานที่คุณผลิตความสุขนี้มันจะส่งผลให้กับโลกยกระดับมิติและก็คุณจะได้รางวัลจากโลกเพราะคุณนะคะรู้จักตัวตนที่แท้จริงเสียทีหน้าที่ที่แท้จริงของมนุษย์คือจิ๊กซอว์ของตัวคุณเองที่ถือไพ่อยู่เมื่อไหร่ที่คุณวางคุณจะทำให้โลกสมบูรณ์นะคะนี่คือแบบใจความสำคัญที่เอาแบบเนื้อเนื้อมาให้ทุกคนและถ้าเกิดใครยังไม่ถึงจุดในต้องการที่แบบเข้าใจชีวิตตัวเอง วันนี้นะคะมี3เทคนิคที่จะทำให้คุณนะคะชนะในเรื่องราวเกมที่จะทำให้สมองมีความสุขมากขึ้นสมองที่นะคะติดกับดักกับอดีตกับประสบการณ์นะคะต่างๆนานาหรือ ข้อมูลนะคะที่สังคมยัดเยียดให้เรา <laughs> สังคมยัดเยียดก็เป็นธรรมดาเราเป็นสัตว์โลกที่นะคะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะดังนั้นเวลาเราเข้าสู่สังคมเราก็อยากเป็นพวกมากลากไปนะคะนั่นหมายความว่าสังคมไปทางไหนเราก็อยากไปทำตามประมาณนั้นถ้าเป็นสังคมที่เจริญด้วยปัญญาเข้าใจไหมคะเป็นสังคมที่เจริญปัญญาคุณก็โชคดีเพราะคุณจะมีปัญญาติดตัวมาด้วยแต่ถ้าเป็นสังคมที่เขาไปทางด้านโลกเก่านะคะโลกเก่าคือเสพอะไรไม่เลือกอะไรเงี้ยโดยไม่รู้ว่าคลื่นพลังงานมันมีผลกระทบกับ ชีวิตเรานะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เราต้องมาฝึกเคลียร์สนามพลังงานให้ตัวเรามีนะคะความสุขและนำศักยภาพของตัวเราออกมาใช้ได้เต็มที่เอามาถึงข้อที่1เลยแล้วกันข้อที่1เอาแบบง่ายๆนะคะเป็นเรื่องราวถ้าเกิดภาวะอารมณ์หงุดหงิดนะคะเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจแล้วคุณก็รู้ว่าสิ่งที่ไม่ถูกใจและอารมณ์หงุดหงิดมันจะกำหนดอนาคตคุณและทำให้อนาคตของคุณนะคะมันจะหม่นหมองหมองไหมถ้าคุณรู้จักบทตรงนี้ดีแล้ว เราใช้การ action เปลี่ยนท่าทางนะคะสมมติเรากำลังอยู่เครียดอยู่อะไรเงี้ยกำลังเครียดอยู่กับสถานการณ์ในบางสถานการณ์อยู่นะคะถ้าเราต้องการให้นะคะสมองนะคะมีการหักเหไม่ไปโฟกัสเรื่องปัญหาที่เครียดก็เปลี่ยนท่าทางค่ะ เปลี่ยนท่าทาง นะคะทำท่าทางสนุกสนานเฮฮาจะหัวเราะออกมานะคะถ้าไม่เกรงใจคนอื่นหรือยิ้มนะคะหวานๆนะคะแล้วหรือไม่ก็ทำท่าทางประหนึ่งว่าฉันได้รับชัยชนะแล้วนะคะการเปลี่ยนท่าทางที่สวนกับสมองนะคะมันจะทำให้สมองเนี่ยนะคะเขาเรียกกลลวงของจิตมันจะทำให้สมองเนี่ยนะคะปรับตัวไปตามท่าทางเมื่อไหร่ที่ท่าทางนะคะเราบอกว่าเราฉลองชัยเรามีชัยชนะนะคะมีการคุมสถานการณ์เหนือเกมได้สมองนะคะเขาจะมีการนะคะปรับสารเคมีในสมองนะคะให้ตรงกับท่าทางของการแสดงออกของเราเข้าใจไหมคะว่าเราฉลองชัยอยู่สมองก็เปลี่ยนนะคะจากความเครียดที่กำลังคิดลบๆร้ายๆอยู่กลายเป็นโอ้โหนะไปจัดในเรื่องของสารเคมีดีๆที่เรียกว่าเอนโดฟินเห็นไหมสารความสุขหรือสารแห่งความสำเร็จนะคะทำให้สมองเปลี่ยนทิศทางแทนที่จะหดหู่อยู่ใน neuron ที่หดแอกซอนที่แย่ๆก็กลายเป็น neuron ที่เบ่งบานและเป็นแอกซอนที่แผ่ขยายไปในทางที่ดีขึ้นนี่คือการเปลี่ยนด้วยท่าทางเทคนิคแรกนะคะง่ายๆเอาไปฝึกใช้ค่ะเพราะ mentor จีจี้ก็ใช้แบบนี้มาระยะหนึ่งนะคะโจทย์ในเรื่องราวของการที่จะเปลี่ยนนะคะอะไรต่างๆมันก็ดีขึ้นอันนี้คือเกิดผลลัพธ์แล้วจึงมาบอกนะคะเพราะว่า ถ้าไปฟังคนอื่นแล้วเราไม่ได้ใช้กับตัวเองนะคะเปลี่ยนเขาเรียกไปฟังกับคนอื่นนะคะแล้วก็ท่องจำแต่ไม่เคยใช้กับตัวเองสมองยังคิดยังไงก็ปล่อยสมองคิดคิดคิดไปนะคะโดยไม่ได้เอาเทคนิคของลีลาท่าทางการ action เอามาช่วยใช้แล้วรู้ว่านี่คือมันเป็นผลลัพธ์แล้วก็ไม่กล้ามาบอกทุกคนนะคะทีนี้เทคนิคข้อที่2เทคนิคข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่องราวนะคะเป็นเรื่องราวที่ง่ายๆนะคะแต่คนไทยไม่ค่อยทำกันนะคะแต่ต่างชาติเขาก็ทำกันเยอะโดยเฉพาะโซนยุโรปนะคะในเรื่องราวของการที่จะ relationship หรือความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนะคะโดยเฉพาะอะไร ลูกๆทั้งหลายนะคะถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยจะมีการคิสจะมีการบอกว่า love นะคะเป็นเรื่องปกติแต่คนไทยนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของการบอกรักกันภายในครอบครัวค่อนข้างจะมีน้อยนะคะแต่เทคนิคข้อที่2ตรงนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ดีมากถ้าต้องการให้สมองมีความสุขนะคะสมองมีความสุขและคุณจะได้รับความสุขทันทีสารของความสุขที่มันหลั่งอยู่ในร่างกายนะคะมันจะเป็นคลื่นพลังงานที่มันทำให้อารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันสื่อสารกับนะคะพลังงานที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเองหรือภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าจักรวาลนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องราวของการดูแลเราด้วยความรักตั้งแต่เกิดสนามพลังงานแห่งนี้มีสนามพลังงานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่โอบล้อมเราทุกๆคนนะคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเครียดเมื่อไหร่ที่คุณต้องการเยียวยาตัวคุณเองอย่างรุนแรงและอย่างรวดเร็วนะคะมีเทคนิคของนักจิตวิทยาแนะนำว่าโทรศัพท์นะคะไปหาคนที่คุณรักค่ะโทรศัพท์ไปหาคนที่คุณรักและบอกรักเขาว่าทำไมคุณถึงรักเขาเหตุการณ์แบบนี้ถ้าคุณสามารถทำได้มันก็ปลดล็อกนะคะความรู้สึกอึดอัดในใจคุณนะคะพร้อมกันนั้นคุณก็จะได้มีความสุขในการบอกรักคนที่คุณรักและเป็นโบนัสที่แถมคือความรู้สึกการบอกรักคนที่คุณรักเขาก็จะชื่นใจที่เขาได้ฟังความว่ารักจากคุณถือเท่ากับว่าเป็นการยิงนะคะยิงปืนนัดเดียวนะคะได้นกหลายๆตัวเข้าใจไหมคะดังนั้นนี่คือเทคนิคที่2ค่ะลองไปฝึกฝนดูนะคะบางครั้งการที่จะบอกรักนะคะคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราบางครั้งก็ยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินแต่ถ้าเกิดทำแบบธรรมชาติบอกรักตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นหรือบอกรักในทุกๆครั้งที่เจอหน้าจะเป็นไรไปล่ะนะคะอันนี้เมนทอร์จีจี้ใช้กับลูกชายนะคะบอกรักตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็สวัสดีบอกรักกันเข้านอนก็บอกรักสวัสดีนะคะแล้วผลการเรียนเฉลี่ยก็ตอนนี้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะดังนั้นในเรื่องของคำพูดง่ายๆนะคะที่ออกจากปากเราแต่มันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และมันเป็นพลังงานคลื่นเดียวกันกับโลกใบนี้ที่ใช้รักเราทุกๆคนนะคะโลกใบนี้สร้างด้วยความรักโลกใบนี้มอบเราให้เราด้วยความรักอากาศหายใจ unlimited เยอะแยะมากมายนะคะไม่มีใครที่นะคะขาดแคลนในเรื่องของอากาศหายใจนะคะดังนั้นความอุดมสมบูรณ์ของโลกใบนี้ที่เป็นดาวเคราะห์ให้เรามาเกิดให้เรามาอยู่ในกายภาพตรงนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์มากเอาเป็นว่านะคะเทคนิคข้อที่3นะคะซึ่งเป็นเทคนิคที่ จะสามารถทลายกำแพงนะคะของความนะคะที่ ความทุกข์ออกจากตัวเราได้อีกข้อหนึ่งนะหรือพูดง่ายๆบุคคลที่ชอบเสพติดนะคะในเรื่องของความทุกข์เป็นนิรันดร์นะคะหมายความว่าอะไรเกิดมาก็มองโลกในแง่ดีกับเขาไม่ค่อยเป็นนะคะมีความลังเลสงสัยหรือมีข้อนะคะมีเหตุมีผลมีตรรกะเยอะแยะมากมายคือใช้สมองนะคะจนเคยชิน ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะให้เทคนิคข้อนี้ไปเป็นข้อที่3ค่ะคือเป็นเทคนิคของการที่จงวางเรื่องของตัวเองลงสัก1นาทีนะคะจงวางเรื่องของตัวเองลงสัก1นาทีค่ะแล้วนะคะลองมาดูว่าตัวเราเองจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนรอบข้างหรือคนอื่นได้บ้างนะคะเพราะว่านี่หลักจิตวิทยานะคะบอกว่ามนุษย์คือเป็นสัตว์สังคมนะคะเวลาถ้าตัวเองจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้จะเต็มใจในการทำและในการสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเพราะว่าจะได้มีนะคะเขาเรียกว่ามีความภาคภูมิใจและนะคะ ดีใจในความที่ตัวเองมีคุณค่านะคะในเมื่อเรานะคะถ้าคิดในเรื่องของปัญหาของตัวเราแล้วมันจมอยู่กับปัญหาตัวเราก็หยุดสัก1นาทีนะคะหยุดสัก1นาทีแล้วก็หันไปใส่ใจนะคะความต้องการของผู้อื่นที่ต้องการจากความสามารถในตัวเราที่มีและเราก็นะคะเข้าเหมือนกับว่าเป็นจิตอาสาก็ดีหรือนะคะทำเพื่อคนอื่นให้เกิดความสุขขณะที่เราทำให้คนอื่นเพื่อเกิดความสุขใจเราเป็นผู้ให้นะคะนี่หลักเป็นแบบกลลวงของจิตทั้งหมดเลยเพื่อให้คุณอยู่ในสภาวะของชีวิตที่ภาคภูมิใจในตัวเองและมีความสุขง่ายๆวันนี้มาให้3เทคนิคนะคะใครฟังแล้วนะคะนำเอาไปใช้ได้ผลยังไงก็ส่งในเรื่องของคอมเมนต์มาให้ Mentor จีจี้ด้วยเพราะว่า3เทคนิคเหล่านี้นะคะนักจิตวิทยาหรือนะคะคนที่ดูแลนะคะคนระดับเศรษฐีของโลก และก็คนที่แบบว่าเขาเรียกเป็นนักจิตวิทยาไว้ดูแลลูกค้านะคะที่จะมาปรึกษาทางด้านจิตนะคะแต่เขาไม่ได้เป็นโรคจิตนะคะเพียงแค่บำบัดเพื่อที่จะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะถ้าสภาวะจิตไม่พร้อมนะคะก็จะทำเรื่องใหญ่ได้ยากนะคะเพราะจิตเป็นอะไรจิตเป็นนายนะคะกายเป็นฐานของจิตดังนั้นนะคะถ้าจิตยังไม่พร้อมนะคะก็ยากมากค่ะที่จะทำการใหญ่ได้ดังนั้นวันนี้ Mentor จีจี้นะนำเคล็ดลับนะคะแล้วก็วิธี3เทคนิคที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้มาดูเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยแห่งนี้เพื่อให้คุณไปต่อยอดใช้ชีวิตเต็มศักยภาพนะคะเต็มความสามารถของคุณได้เต็มที่นะคะแล้วปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ก็นะคะมาศึกษาจากเพจนี้และนำไปใช้ได้เลยอย่างได้ผลนะคะเพราะมีงานวิจัยอะไรรองรับเรียบร้อยแล้วไม่ได้มโนเองคิดเองนะคะ ผ่านการวิจัยและก็ทดลองใช้จนเห็นผลมาแล้วมากมายทั่วโลกค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็วันนี้ Day 50 แล้ว เรายังมีนะคะ challenge นะคะ มีการท้าทายจากวันนี้จนถึงสิ้นปีอีกเพียงแค่ 40 วัน ดังนั้นนะคะ พลังที่เรามีอยู่ณวันนี้จึงไม่สามารถที่จะถดถอยหรือลดน้อยไปกว่าเดิมได้ มีแต่เพิ่มให้มากกว่าเดิม และเข้มข้นในขุมพลังงานที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จบแล้วมีคนฉลองพลุให้เรา โอเคนะคะ เรามาดูนะคะว่าจะมีดอกไหนอีกนะคะ ที่จะฉลองพลุให้เรานะคะแบบสนุกสนานและก็ล่าเริงเป็นการประกาศว่าเราถึงเส้นนะคะแห่งความสำเร็จแน่นอน โชคดีนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย